สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction ตอนนั้นยุทธภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยเก้า หรือตอนที่ สองร้อยเก้า นี่นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็จะเป็นการที่อ่าเหมือนตรงที่แบบถังซานเขาจะแบบไปหาไอ้พวกพี่แสนปีสองตัวนั้นเนาะคือแบบ แล้วระหว่างทางที่กำลังจะไปแบบเหมือนเขาเรียกไงแบบเหมือนสัตว์วิญญาณเขาแบบ วิ่งหนีออกมากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับใจกลางป่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออเลยคาดเดาว่าจะเป็นพวกผีตรงที่ไปโจมตีพวกพี่แสนปีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะโอเคครับซึ่งคลิปนี้เมย์ก็ต้องติดตามรับชมกันนะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปไปนะครับ โอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันดีกว่านะครับผม
ตอนที่สองร้อยเก้า
โอเคมา
พืชพันธุ์ที่นี่เพียงพอสามารถจะขยายเขตแดนเงินครามได้จนถึงขีดสูงสุด
โอเค
พลังวิญญาณและพลังจิตฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์แล้วเสี่ยวอูช่วยข้าปกป้องข้าจะแกะรอยหาพวกเขา
อืม
เขตแดนเงินคราม
โอ้โห เท่เนาะเวลาเปิดวงแหวนอะ เห็นทุกตารางนิ้วอะ อืม
อยู่ทางด้านนี้
พิษเหรอ
ทิศเหนือ รวมพลังจิตเป็นเส้นสาย จะค้นหาตำแหน่งได้ไกลยิ่งขึ้น
โอ้ ดูข้างบนฟ้าเมื่อกี้แม่งนึกว่าฝูงผีเสื้อ เป็นพิษจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้โหดูเสียหายเยอะเหมือนกันนะ โอ้ เสียงคำรามด้วยเนาะเมื่อกี้เนาะ
พี่ หาพวกเขาเจอไหม พวกเขาเป็นไงบ้าง
ตาหมิงเอ้อหมิงไม่ค่อยสู้ดีข้ากราดพลังจิตไปตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ได้แค่คร่าวๆพวกเขากำลังหนี
หนี
มีคนไล่ตามอยู่ด้านหลัง คิดว่าน่าจะเป็นคนของปีปีตง
ระดับพี่แสนปีหนีนะ
ฮะ
รีบไปเร็ว
ป่ะ
ลมหายใจของพวกเขาไม่คงที่ นอกจากบาดเจ็บคงบาดเจ็บสาหัสด้วย
โอ้
คาดว่าน่าจะต่อสู้กันมานานหลายวันแล้ว
โอ้หลายวันแล้วเหรออันนี้ไม่ไม่แปลกไม่แปลกใจเลยเงี้ย เซอู
เสี่ยวอูไม่ต้องรีบ เจ้าเข้ามาอยู่ในโถงสมบัติก่อน
อยู่ในกระเป๋าก่อนปะเออเออ
ข้าจะรีบไปโดยเร็วต้องหาต้าหมิงเอ้อหมิงให้เจอ
อืม
อยู่เนี่ย save พลังด้วยเนาะ โอเค กี่ตัวเนี่ยมาเนี่ย โอ้ หนีจริงหนีจังเลยเพราะว่ามันอันนี้เนาะฝั่งนู้นแบบ
เขตแดนเชื่องช้า
น่าจะแบบเอาตัวเก่งๆมากันเยอะอือ ระดับเก้าสิบอัพกันแน่ๆส่วนใหญ่ผมว่า
เขตแดนเชื่องช้าแค่ทำให้พวกเขาช้าเพียงชั่วขณะ อีกไม่นานพวกเขาก็จะตามมาทัน มนุษย์พวกนี้มันช่างต่ำทราม ครั้งก่อนสองคนนั้นใช้ทักษะดวงวิญญาณยุดหยุดเวลาก็อยู่ในนั้นด้วย
อ่า
ถ้าไม่ถูกพวกเขาลอบโจมตีจนเคลื่อนไหวไม่ได้แล้วก็พี่ใหญ่คงไม่ได้รับบาดเจ็บหนักเช่นนี้
มันก็จริงอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ถึงเจ้ามนุษย์สองคนนี้จะน่ารังเกียจ แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆก็คือมนุษย์ผู้หญิงคนนั้นพลังของนาง
โอ้
ต่อให้ต้องสู้กันถึงซึ่งหน้า
พี่ปีตรงมาด้วยเหรอ
พวกเราก็คงต้านไม่ไหว
โอ้โห โคตรโหดเลย
พี่ใหญ่
โอ้ย
เราเออ
ไม่น่าไหวแล้วผมว่า
ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องห่วงข้ารีบหนีไปซะ
ผมว่าแล้ว
ตามที่มีลมหายใจย่อมมีความหวัง เจ้าได้รับสัญญาณช่วยเหลือแล้วไม่ใช่เหรอ
คือ ถ้าโดนลุมตีอย่างนี้มาหลายวันมันก็น่าจะไม่ไหวจริงอ่ะ
รีบไปรวมตัวกับพวกเขา พวกมันอยากได้วงแหวนกระดูกวิญญาณของข้า เจ้าฝันไปเถอะ ถึงข้าต้องทำลายตัวเอง
เออระเบิดตัวแน่เลยผมว่า
ก็ไม่ปล่อยให้พวกมันได้ไปง่ายๆหรอก
ไม่พี่ใหญ่ตราบใดที่ข้ายังหายใจจะไม่มีวันทิ้งท่านแน่ เขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วง
โอ้ อืม อืมมาทักษะเนี่ยก็ไม่ใช่เล่น
ขนาดบาดเจ็บสาหัสยังมีแรงสู้ตอบโต้กลับอีกสมกับเป็นราชันสัตว์วิญญาณแห่งป่าซิงโตจริงๆ
เขตแดนมรณะ
ๆโอ้ โอ้ เอาจริงนะงานนี้แม่งถ้าไปอย่างเงี้ย
สัตว์วิญญาณสองตัวนี้แข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดซะอีก
พี่บิตกมาคนเดียวก็ได้อะ
ฝ่าบาท
แถมยังมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้ด้วย ทั้งๆที่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงเช่นนี้ ยังสามารถสกัดการไล่โจมตีพร้อมหลบหนีอย่างคล่องแคล่วพลังอันมหาศาลเช่นนี้แปลว่าวงแหวนและกระดูกวิญญาณจะต้องเป็นของชั้นเยี่ยม
โอ้โห
ถ้าหากข้าได้มันมา
คิดแต่ของอย่างนี้
ข้ามั่นใจว่าจะต้องไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายได้แน่
ขั้นตอนสุดท้าย
ฝ่าบาท ตอนนี้พวกเราเจ้าเดรัจฉานสองตัวนั้นใกล้จะสิ้นใจอยู่รอมร่อแล้วอย่าเสียเวลาอีกเลยกำจัดมันไปเดี๋ยวนี้รับทราบ
รับทราบ
ตอนนี้กำลังคิดนะต่อให้ถังซานจะแบบมาช่วยได้ทันแต่แบบ ฝั่งจะช่วยได้ไหมแบบเพราะว่าฝั่งนู้นแบบมันระดับเก้าสิบกันแบบแทบทุกคนแล้วมั้งเนาะ
ทักษะวิญญาณที่เก้า
แล้วก็มีปีปิโตงมาอีกอะ โอ้โห
เสกดอกเบญจมาศ ทำลายพื้นดิน
ทักษะวิญญาณที่เก้า ไรนรก
อือหือคอมโบอีก โอ้ โอ้
โอ้หมิง
อุ้ย สวย อ้า เขาเหนื่อยอะเนาะ พลังน่าจะแทบไม่เหลือตอนนี้ผมว่า ฮะ โอ้
ทักษะวิญญาณที่แปดเลือดไหลระอุ
คนนี้ก็แบบเก้าสิบจำได้เก้าสิบหมดหมดแล้วมั้งที่มา ไม่แน่ใจคือเจ้าสำนักไอ้เจ็ด
ตัวหลักในการต่อสู้ก็คือข้าพรหมยุทธ์วิญญาณเดียวนั่นเองทักษะที่เก้า
ไอ้นั่นอะไอ้หัวขาวๆอะไม่รู้ไม่แน่ใจคนเดียว
ฟ้าสว่างทำลายสายฟ้า
โอ้
แย่แล้ว
เราเอ้
ไทฐานมโหฬาร
ย
มาคอมโบกันมา โอ้ โห ผมว่าถ้าปีตัวปีปีตรงไม่มาไอ้คนที่แม่งมาล่านี่แม่งตายหมดแน่ๆ อือหือ ไอ้มังกรเหรอ เออคนนี้ผมไม่ชัวร์ระดับเท่าไหร่คนเนี้ย โอ้
แผ่นดินไหว ไม่สิแรงสั่นสะเทือนผสมกับพลังวิญญาณที่บ้าคลั่ง
แสดงว่าก็เริ่มเข้าใกล้แล้ว
นี่เป็นทักษะวิญญาณหรือว่าเป็นการโต้กลับเฮือกสุดท้ายของต้าหมิงเอ้อหมิง เขตแดนเงินคราม แย่แล้ว พลังวิญญาณของทั้งสองอ่อนแอลงในชั่วพริบตา
อ่า โอ้โหเจ๊
ข้าประเมินความมุ่งมั่นของสัตว์วิญญาณทั้งสองต่ำเกินไปโจมตีเฮือกสุดท้ายทำให้จักรวรรดิของข้าเสียราชธินานามพรหมยุทธ์ไปหนึ่งราย
โอ้ตายเหรอ
ฝ่าบาทเราจะโจมตีพวกมันอีกครั้งไหมขอรับ
ไม่จำเป็น สัตว์วิญญาณทั้งสองถูกพิษรุนแรงยิ่งโจมตีกลับแบบนี้พิษยิ่งลุกลามเร็วขึ้น
โอ้
โจมตีให้ช้าลงหน่อย ระวังเดรัจฉานทั้งสองที่ใกล้ตายแว้งกัด ยิ่งใกล้ถึงจุดจบยิ่งต้องระวัง
โอ้โห
วงแหวนวิญญาณทั้งสองข้าต้องเอามาให้ได้ อย่าให้ผิดพลาดเพียงแม้แต่น้อย
ขอรับ
เฮ้ยถ้ามันอยู่ไกลแค่ไหนวะถังซานเนี่ย
ลมหายใจที่ไล่โจมตีต้าหมิงเอ้อหมิงยังตามอยู่ช้าๆ การโต้กลับเฮือกสุดท้ายของทั้งสองทำลายพวกมันไม่ได้ โจมตีรุนแรงเพียงนี้แต่ลมหายใจปีปีตรงไม่อ่อนลงเลยพลังของนางคาดว่าคงไม่ด้อยไปกว่าปัวไส้ซีที่ระดับ เก้าสิบเก้า
อ่ะน่าจะประมาณนั้นระดับนั้นอ่ะ
พลังของข้าตอนนี้ จะช่วยต้าหมิงเอ้อหมิงในมือนางได้ไหมนะ ผ่านการสอบเทพสมุทรเจ็ดสนามแรกพลังของข้าแข็งแกร่งขึ้นมาก
ผมว่ายากว่ะยาก
พลังวิญญาณระดับ แปดสิบห้า พอที่จะแข่งขันกับราชธินานามพรหมยุทธ์ทั่วไป แต่กับปีปีตง
แต่กับบีบีโตงอ่ะเออคนละเรื่องอ่ะ
พลังของนางเกินขอบเขตของราชธินานามพรหมยุทธ์ทั่วไปนานแล้ว ไม่ว่าจะระดับพลังวิญญาณหรือว่าวงแหวนกระดูกวิญญาณข้าเสียเปรียบทุกประตูมีเพียงอย่างเดียว คือตีศูนย์เทพสมุทรถึงจะเป็นอาวุธที่เหมาะกัน
อาวุธเทพอ่ะ
และข้าได้เปรียบเรื่องอาวุธวิญญาณ เพียงแต่ ต่อให้มีอาวุธเทพ ข้าก็ยังใช้พลังทั้งหมดของมันได้ไม่เต็มที่ ส่วนดาบมาซิวหลัวของท่านทวดก็เป็นอาวุธเทพที่ไม่ด้อยไปกว่าตีศูนย์เทพสมุทร
อ่า
แต่ท่านทวดจากไปไกลแล้ว ข้าก็หมดหวัง
อ่า ท่านทวดไปไหนแล้ววะเนี่ย ไม่น่ารอดแล้วเงี้ยผมว่า แรงเขามันอ่อนลงเรื่อยๆเรื่อยๆพิษมันก็แบบ โห ไหลเป็นน้ำเลย ดูดิแรงไม่แรงอ่ะพืชยังตายอ่ะ พวกพี่แม่งโคตรถึกอ่ะ
นี่มัน
อะไรอ่ะ
นี่มัน ลมปราณของต้าหมิงเอ้อหมิงอ่อนลงอีกแล้ว ข้าต้องเร็วขึ้นอีกเร็วกว่านี้
โอ้ตามทันแล้วเหรอวะ
อดทนมาได้นานถึงขนาดนี้ถือว่าไม่ง่ายทีเดียว ล้มซะเถอะ ได้เป็นวงแหวนและกระดูกวิญญาณให้ข้า นับว่าเป็นเกียรติแล้ว
โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วก็เครียดนะผมเริ่มเครียดแล้วนะคือแบบ เอ๊ะผมกำลังคิดว่าถ้าถังซานไปถึงมันไปแล้วมันจะช่วยอะไรได้วะ นี่เราคิดถึงขั้นนี้แล้วคือแบบ น่าจะปานมาน่าจะทันแหละแต่แบบ มันยากว่ะมัน ผมคิดนะตอนนี้ถ้าเป็นแบบไอ้พวกระดับเบญจมาศไอ้ผีกระดูกดำพวกนี้ถ้าแบบ สู้อ่ะอ่ะต่อให้สองรุมหนึ่งอ่ะถังซานก็ไม่ตายแน่ๆถึงจะชนะไม่ได้แต่ก็ไม่แพ้แน่ๆผมว่านะ นั่นแหละแต่ไอ้พวกนี้แม่งมันเอาระดับราชทีมนามยุทธแม่งมาแบบ จัดเต็มอ่ะผู้หญิงหนึ่งคนใช่ป่ะ ไอ้ปลาอะไรว่าปลาเป้าหนึ่งตัวไอ้หอกหอกงูเนาะ ไอ้มังกรสี่ขาใช่ไหมเออนั่นน่ะ นั่นแหละไอ้พวกเบญจมาศไอ้อันนี้อีกประมาณเจ็ดเจ็ดแปดคนมารอบนี้เออมาแบบระดับเก้าสิบน่าจะเก้าสิบอัพกันหมดอะไม่งั้นคงไม่มาภารกิจนี้ได้ผมว่าเนาะนั่นแหละ อ๋อเครียดเลยนะอย่างเงี้ย ช่วยยังไงวะต้องคิดนะว่าพี่สองตัวนั้นไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยแค่แค่พี่กอริลล่า แม่งก็ใหญ่เท่าบ้านเราประมาณสามสี่หลังรวมกันแบบขนาดใหญ่ๆรวมกันแบบที่หนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละ ยากอันนี้มันยากผมว่าเปอร์เซ็นต์รอดมันต่ำไปถ้ามองในหลักการนี้นะ ถ้าจะให้เขารอดมันก็มีแค่วิธีเดียวที่ผมคิดได้คือแม่ง บึ้มฝั่งนู้นให้หมดคือแบบจัดการฝั่งนู้นให้หมดอะให้มันสภาพพวกมันแบบ ไม่มีแรงสู้แล้วก็ต้องถอยกลับแต่มันซึ่งในทางทฤษฎีตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ฝั่งนู้นมันมีปีปิดตรงไงอ่า นั่นแหละจะหาคนมารับมือมันไม่มี <laughs> ถ้าตรงเนี้ยมันไม่มีแล้วอ่ะเพราะคนที่พอจะรับมือได้ถ้าถ้าคิดออกนะที่แบบอยู่ใกล้สุดน่าจะเป็นท่านทวดมั้งท่านทวดแม่งก็ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เออจบตอนที่แบบประเด็นท่านทวดท่านทวดก็หายไปเลยนะ <laughs> ไม่มีบอกไม่มีกล่าวเลยนั่นแหละ ความหวังมันแบบ มันต่ำลงอ่ะ <laughs> เออ นั่นแหละโอเคคลิปนี้คงมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
往前走，黑夜白昼，不停留。